สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า พี่น้อง
เสียงพี่น้อง Where we go today?
Now we go eat lunch our favorite kebab place.
อ๋อวันนี้เราจะไปที่ไหนกันใช่ไหมคะ วันนี้เราจะไปกินเคบับค่ะที่ที่พลอยชอบไปเนาะเคบับไก่พัทยาในตำนานค่ะทุกคนค่ะมันเป็นแฟรนไชส์เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยแต่วันนี้พลอยจะได้ไปซื้ออะไรหรือไปทำอะไรก็คอยติดตามช่อง PloyJay Story นะคะ ว่าพลอยจะไปไหนทำอะไรเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ
Bring water.
อ๋อน้ำ
Important.
เพราะว่าขับรถไง เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปดูว่า
Close.
พลอยได้ เนื้อปิดแอร์ก่อนพี่น้องคะจะออกไปไหนต้องปิดแอร์ก่อนโอเค สาธุหลวงปู่ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าที่บ้านพลอยกินน้ำอะไรนะจ๊ะ น้ำเป็นแบบนี้เลยค่ะอู้แดดร้อนมากจ้ะพี่น้อง เนี่ย นี่ค่ะ เครื่องทำน้ำกรองของมาซูม่าใช้ดีเหมือนกันนะคะ พี่น้องก็เอาผ้านี่มาคลุมอันถังนั้นไว้ <laughs> นี่ค่ะเพื่อความแบบว่า บางทีเรา เอาน้ำใส่รถไปมันก็ดีนะคะ ทุกคน เวลาเรา กินนั่นกินนี่เนาะ พี่น้องคะวันนี้แดดอุ้ยพี่น้อง ไม่อยากออกไปไสมาไสเลย มึงแดดทั้งนอกตากเสื้อผ้าประมาณหานาทีก็แห้งแล้วพี่น้องคะเมื่อวานนี้พลอยลองตากเสื้อผ้าของหลานเนาะค่ะเนาะหลานมาเล่นน้ำแม่แป๊บเดียวแห้งพี่น้องคะมันฮ้อนแห้งอีหลีเนาะ มึงเป็นยัง เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวรอมีต้นไม้ก่อนเนาะ ถ้ามีต้นไม้แล้วก็จะร่มรื่นกว่านี้ แต่ว่า สำหรับพลอยตอนนี้พลอยบ่ปลูกหนาฮ้อนเด้อค่ะพลอยจะไปปลูกหนาฝนเนาะค่ะเนาะปลูกหนาฝนเอาเพราะว่า ถ้าเราปลูกตอนนี้เราจะรดน้ำต้นไม้นี่ ค่าน้ำนะพี่น้องมันจะพุ่งกระฉูดนะทุกคนแล้วก็เขาก็บ่แน่ใจว่าเขาปลูกไปแล้วเขาสิตายบ่หรือบ่ตายเนาะค่ะเนาะไปทุกคนคะพอจอดรถไว้บ้านยายเดี๋ยวเราจะเดินไปกันค่ะ อุ้ยแดดวันนี้กี่องศา 41 องศา ร้อนมากจ้ะ เอากางร่มไปน้ำเด้อพี่น้องค่ะ เอาร่มไปด้วย เอาร่มไปน้ำ ร้อนมาก อุ้ย ขนลุกขนพองเลย ร้อนจริงๆ ร้อนมากมาย เดี๋ยวเอารถมอไซค์โอ๊ยไม่ต้องรถมอไซค์ ออก
I think motorcycle, okay.
เออ ไม่ต้องเอาออก
No problem.
ทุกคน อันนี้บ้านยายนะคะ บ้านยายจ้ะ อ่ะไปทุกคน พี่น้องกินน้ำก่อนเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องบองปะโอนกุบกุบเคลียนะจ้าสวัสดีทุกคนเลยจ้า EP นี้ก็จะมีเสียงสดและก็เสียงพากย์เด้อค่ะทุกคนค่ะหลายภาษาเหลือเกินนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเข้ามาช่อง PloyJay Story ทุกคนห้ามซีเรียสนะคะช่องนี้ให้ความตลกโปกฮาเลยนะคะทุกคนจ๋าอ่ะทุกคนตอนนี้เราจะมาเคบับนะทุกคนมากินเคบับนั่นแหละค่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วเนาะค่ะทุกคนค่ะจอดรถก่อนนะแต่ว่าขอตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ <laughs> ร้อนมากค่ะทุกคนค่ะไปทุกคนมานั่งอยู่ที่ร้านแล้วโอ้โหทุกคนค่ะรถแทบจะไม่มีวิ่งนะคะรถมอไซค์ก็คือน้อยมากแดดช่วงนี้แดดบ่ายหนึ่งค่ะทุกคนฮ้อนตับแตกเลยนะทุกคนคุณเจยังมีอารมณ์โบกมือบ๊ายบายนะทุกคน <laughs> มันร้อนจริงๆนะพลอยนั่งอย่างนี้แบบไอน่ะตีเข้ามาเลยอะทุกคนค่ะร้อนมากวันนี้พลอยกินเคบับนะคะเผ็ดน้อยคุณเจเหมือนเดิมค่ะไม่เผ็ดนะคะของโปรดแล้วคือเก่าค่ะทุกคนค่ะคุณเจเนี่ยจะชอบกินเคบับค่ะทุกคนตอนนี้พลอยมองไป feeling ก็คือแบบโอ้โหมันร้อนมากแขนพลอยนี่แสบไปหมดเลยนะคะทุกคนเอาจริงๆพลอยก็ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงมาจากไหนนะทุกคนแต่ว่าแดดปีนี้นะมันไม่ไหวจริงๆมันจะเป็นลมให้ได้เลยอะค่ะทุกคนค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครที่จะสั่งครีมนะคะป้องกันแดดหรืออะไรเงี้ยใครเป็นกระเป็นฝ้ามาทางนี้ค่ะมี2ราคาให้คุณแม่ได้เลือกนะคะ1นะคะใครเป็นกระเป็นฝ้าหนาๆเลยนะ350 บาทคุณพี่จะได้ไป3ชิ้นเลยค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นกระเป็นฝ้าหนานะคะเอาไปเลยค่ะเซ็ต199 บาทเด้อค่ะคุณแม่คะมีอยู่2ราคาให้คุณแม่ได้เลือกชมกันเลยนะคะถ้าแม่ๆคนไหนสนใจสั่งซื้อสินค้าครีมพลอยนะคะแม่กดตามด้านล่างนี้เลยเลยค่ะสั่ง ID Line นะแม่แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับลูกนะคะเราจะทิ้ง ID Line ไว้ให้แล้วก็เป็นตัว QR code นะคะผู้ใดทำบ่เป็นก็ให้ลูกหลานคุณแม่ทำให้ก็ได้เด้อจ้ะไปทุกคนค่ะเดี๋ยวสิว่าขายแต่ของอีหยังก็มาขายแต่ของนิดนึงนะคุณแม่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะไปกันต่อนะคะวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนดีทวีกิจดีไหมหรือว่าดูโฮมหรือว่าบิ๊กซีดีอ่ะเปลี่ยนใจกระทันหันนะคะไปที่บิ๊กซีดีกว่าคุณแม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตามท้องถนนนะคะแม่ก็จะได้เห็นบรรยากาศจังหวัดบุรีรัมย์เนาะว่ามันร้อนแค่ไหนรถมอเตอร์ไซค์แทบจะไม่วิ่งอีกสักหน่อยคนบุรีรัมย์นี่จะขี่อูฐแล้วนะแม่ <laughs> มันร้อนจริงๆค่ะไปทุกคนเลี้ยวเข้าบิ๊กซีอันนี้เนี่ยจะเข้าทางนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าอีกทางหนึ่งก็ได้เนาะอันนี้เข้าทางบิ๊กซีแต่ว่าถ้าใครจะเข้าไปทางบ้านพลอยก็เข้าอีกทางหนึ่งซอยถัดไปนั่นแหละค่ะทุกคนมาทุกคนค่ะเดินซื้อดูโต๊ะดูเตียงซิว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะคะเพราะว่าพอจะเอาไว้ขึ้นชั้นบนนะคะมีตรงหนึ่งวางที่จะวางแจกันนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศบิ๊กซีคนก็เยอะเลยนะทุกคนพลอยมาเห็นแบรนด์ข้าวตัวนี้ชื่อบัวชมพูนะคะชื่อเหมือนพลอยเลยชื่อจริงพลอยชื่อบัวชมพู เออแปลกดีนะคะ ทุกคนเพิ่งเห็นเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจจ้าพี่น้องวันนี้ได้ของไม่เยอะนะคะ ทุกคนที่พลอยกินพลอยซื้อชมพู่นะคะ ทุกคนอร่อยมากมัน fresh มาก จะไปใส่ตู้เย็นกินแบบว่าสดชื่นสดชื่นนะทุกคนพลอยเป็นคนที่ชอบกินชมพู่เนาะค่ะเนาะก็เลยเห็นอยู่หน้าบิ๊กซีก็เลยได้ซื้อมาอ้าวแวะบ้านยายนะคะ มาดูต้นหม่อนทุกคนว่าลูกมันออกไหมแต่ว่าหน้าร้อนอย่างนี้มันน่าจะไม่ออกนะทุกคนค่ะแต่ปกติเนี่ยจะดกมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ต้นหม่อนพลอยจะชอบกินลูกเขาอะค่ะ ทุกคนลูกหม่อนน่ะ อร่อยมากเลยนะคะหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ไม่มีก็โอ้ยนี่นะแฟนพลอย <laughs> ดูพยายามมากนะคะ ซื้อเนี่ยค่ะ ทุกคนไปบิ๊กซีก็ได้ประมาณนี้นะคะ มีน้ำมันมีเส้นแบบหมี่เหลืองนะคะ จะมาผัดหมี่ซั่วเนาะทุกคนค่ะปาทุกคนรีบเข้าบ้านนะ ทุกคนเห็นกล้องสั่นนี่อย่าตกใจนะคะพลอยพยายามเดินเร็วๆอยู่มันร้อนนะทุกคน เดี๋ยวน้ำนี่เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้มาเล่นอีกแล้วทุกคนค่ะมันร้อนจริง ๆ เลยค่ะ ทุกคนปะเข้ามาในบ้านเอาของมาเก็บนะคะ เออเข้ามายังชั่วหน่อยโอ้โหโล่งหน่อย เพราะว่าอากาศก็ดีกว่าข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่ก็ได้เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนก็นี่ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ2ขวดแล้วก็มีขนมของคุณเจนะคะ มีบะหมี่เหลืองนะคะ ทุกคนเพื่อจะมาผัดหมี่ซั่วให้คุณเจเนาะเพราะว่าคุณเจชอบกินพวกผัดหมี่ผัดไทยอะไรไปแบบนั้นนะคะ ทุกคนนี้พลอยซื้อของใส่บ้านได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะพลอยไปแมคโครซื้อของมาไว้เยอะแล้วค่ะ ก็เลยแวะบิ๊กซีไปซื้อขนมให้ยายทวดแล้วก็คุณยายนะคะ เพราะว่ายายทวดเนี่ยเขาสั่งกับคุณเจมาว่าอยากกินขนมคุณเจก็เลยท้วงพลอยว่ายายทวดของเธออยากกินขนมเดี๋ยวฉันจะไปซื้อให้ <laughs> นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็เลยได้เข้าบิ๊กซีโอเสร็จแล้วก็มานอนเล่นนะคะ ทุกคนตากแอร์เย็นๆทุกคนค่ะ คุณเจโอ้พี่น้องค่ะฮ้อนแฮงฮ้อนจนแบบว่าหนาแหลหนาดำเบิดนะคะ คุณเจผิวนี่ก็คือแดงแฮงพี่น้องทั้งหลังทั้งคอแล้วนี่แดงคักนะคะ <laughs> หลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีเวลามา relax อย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ตกบ่ายมาพี่น้องเอ้ยทนบ่ได้นะคะ กินเคบับบ่อิ่มกันเลยได้มากินของเผ็ดๆคือเก่าค่ะ ไม่ตายแต่นำตำส้มเนาะทุกคนค่ะ <laughs> คลิปกินจะสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพลอยจะลงคลิปกินแบบเต็มเนี่ย EP ถัดไปค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ชอบพลอยแล้วชอบในไลฟ์สไตล์ของพลอยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ EP นี้นะคะ ขอกราบสวัสดีแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย